โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ก่อนที่จะส่งนะครับกับ เอ่อ Yashica Auto Focus นะ ตัวนี้ รหัสตามนี้นะครับ สามสองสามห้าสองสอง เห็นไหมเอ่ย อืม อ่า เดี๋ยวให้ดู โดยรวมกันก่อน ภายนอกนะครับ อ่ะ ชิ้นเลนส์ใสนะ ช่องมอง ชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังนะ อืม ด้านบน ที่ตัวแฟลชนะครับ แฟลชยังขาวอยู่นะ แล้วก็พี่เหน่งใส่ถ่านไว้แล้วเนาะ ตัวนี้ ถ้าจะใช้แฟลชไฟมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดไว้มันจะมีเสียงชาร์จนะ อืม เห็นไหมเอ่ย มันกำลังจะขึ้นส้มๆ แต่จริงๆมันก็ติดแล้วล่ะ เนี่ย อ่ะ เห็นแล้ว โอเคนะ เราจะเทสแฟลชให้ดูก่อนเลย อืม ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ ตัวกล้องจัดการทำความสะอาดหมดแล้วนะ ล้างช่องมองให้หมดแล้ว นะครับ ภายในบุกันแสงให้แล้วเนาะ อ่ะ จะบุตามนี้ คือของเก่ามันจะเป็นฟองน้ำสีดำนะครับ พี่เด่งก็จัดการทำความสะอาดแล้วก็ บุให้ใหม่แล้ว ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ เอ่อ ตัวออโต้โฟกัสจะไม่บุฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ห้องฟิล์ม สะอาดนะ เรียบร้อย ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายได้ปกตินะครับ อันนี้ ในกรณีที่แสงพอนะ เวลาปิด อ่า พี่หนึ่งจะบอกไว้ เวลาปิด รุ่นนี้นะ ให้กดนี้ลงด้วย แล้วค่อยดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อก ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเอามือปิดวัดแสง เช็ค เห็นไหม ไฟจะขึ้น เป็นสีแดงๆข้างใน ถ้าแสงไม่พอ เนาะ ถ้าแสงพอมันจะกดถ่ายได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฟกัสล็อก ถ้าสมมติว่าเราจะล็อกโฟกัส เราก็ปรับมาที่ โฟกัสล็อกตัวนี้นะ เราก็ ขึ้นฟิล์ม แล้วเราก็กดตรงนี้ไปก่อน หนึ่งที เนี่ย มันก็จะ จับโฟกัสให้แล้วเราค่อยถ่าย นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ ให้ปรับไปที่สีขาว แบบนี้ อืม มันก็จะเป็นออโต้ อืม เห็นไหม อืม เวลามันโฟกัสกดลงไปครึ่งนึง นิดนึง กดลงไปนิดนึงก่อน ประมาณนี้นะ เห็นไหมเอ่ย อืม นะ แล้วมันก็จะโฟกัสนะครับ ตัวเข็มมันก็จะตีตามที่ มันโฟกัสได้เนาะ คือมันเป็นกล้องกะระยะนะครับ แล้วก็ ความแม่นของมันเนี่ย ก็อยู่ในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับโฟกัสเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยู่ห่างๆสัก หนึ่งเมตรขึ้นไปอย่างเงี้ย โอเค โอกาสที่ได้ภาพได้แน่นอนนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นตัวปรับ ไอ เอส โอ ก็หมุน ตอนนี้สุดที่ ห้าร้อย นะตัวนี้ เราก็หมุนกลับ ทีละทีละคลิกแล้วกัน เรียกเป็นคลิกเนาะ เพราะมันจะมี เป็นลูกปืนอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราใส่ฟิล์มอะไรเราก็หมุนไปที่ตัวเลขนั้น สมมุติเราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แล้วก็หมุนไปที่ หนึ่งร้อย แล้วเราไม่ต้องปรับอะไรมันนะ ถ้าสมมุติใส่ สองร้อย ก็หมุนไป สองร้อย นะครับ อืม หรือไม่ก็ สี่ร้อย อืม โอเคนะ ตัวนี้เป็น self timer ดันลง กดถ่าย อืม ตัวกล้องทำงานปกตินะครับ อืม โอเคนะ ต่อมาเรามาดูตัวนับฟิล์มกัน ตอนนี้อยู่ที่เลขสี่ละ ขึ้นฟิล์ม ข้อสำคัญนะครับ เวลาขึ้นฟิล์ม ดัน แล้วค่อยกดถ่าย หกละ เจ็ด แปด เก้า เห็นยัง สิบ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเราจะรีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลังออกมา มันก็จะกลับไปที่ ขีดสีแดงๆ คือ สตาร์ท นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวกอฟิล์ม สมมุติเราถ่ายเสร็จแล้ว เรากดกอฟิล์ม กดข้างล่าง มันก็จะจมลงไป ตัวนี้ก็จะฟรีนะครับ สามารถหมุนกอกลับได้ ยกก้านนี้ขึ้น แล้วก็หมุนฟิล์มกอกลับ เนาะ แล้วทีนี้ถ้าเราใส่ฟิล์มใหม่แล้ว เราจะใช้งานต่อ เราก็ขึ้นฟิล์ม มันก็จะล็อกลงมาเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหม เนี่ย ถ้าแสงไม่พอมันก็จะ สมมติพี่หนึ่งเอามือปิดวัดแสงไว้ ถ้าแสงไม่พอมันก็จะขึ้นไฟแดงๆ เตือนว่าแสงไม่พอนะ อะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าแสงพอ มันก็จะถ่ายได้ อืม โดยรวมตัวนี้สภาพยังสวยนะ เป็นกล้องใหม่เลยแหละ ก็จัดการไปให้หมดแล้วนะครับ ภายในภายนอกชิ้นเลนส์แล้วก็ช่องมองนะ อืม ตัวแฟลช มันก็จะมีเสียงชาร์จปกติ อืม เห็นไหมเอ่ย อืม อ่ะ ทีนี้หมดละ ตัวกล้องไม่มีอะไรละ เป็นกล้องที่ใช้งานง่ายนะ ใส่ฟิล์มแล้วก็ปรับ ไอ เอส โอ นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ขึ้นฟิล์มกดถ่าย มาที่รังถ่านบวกลบ ใส่ตามนี้นะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะให้ดูข้างในก่อน ว่าข้างในไม่เป็นสนิมนะครับ เห็นไหมอ่ะ อ่ะ น่าจะเห็นนะ ตัวกล้องข้างในไม่เป็นสนิมนะ ก็คือ สภาพยังดีมาก แล้วก็ตัวล็อกก็ยังดีมากด้วย วิธีล็อก พอเราใส่ฐานเข้าไปแล้วใช่ไหม ดันมานิดนึงแล้วก็ค่อยดันเข้าให้มันอยู่กับที่ก่อน นะครับ โอเค ตัวกล้องก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ก็จะ ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็พี่หนึ่งจะแถม ฟิลเตอร์ไปด้วย ฟิลเตอร์ เวลาใส่ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน ไม่ต้องแน่นมากนะ หมุนพอแบบให้อยู่พอดีพอดี นะครับ เป็นขนาด สี่สิบหก มม.เนาะ แล้วก็ฝาปิดก็จะเป็น สี่สิบหก มม.เหมือนกัน ฝาปิดเวลาใส่บีบ แล้ววางแล้วปล่อย มันก็จะลงไปในล็อกแบบนี้ ไม่ต้องดันหรืองอหรืออะไรเข้าไปนะ แค่บีบ ยกขึ้น ก่อนใส่ก็บีบไว้ แล้วก็ปล่อย แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมากับสายคล้องเดิมของ Yashica นะ ที่ตัวสายจะมี ห่วงไว้อยู่แล้วนะครับ เอาไว้คล้อง กับที่ตัวกล้องทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ เอ เอ สองก้อน อ่า แถมไปให้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ กับกล้องตัวนี้ ก็ เดี๋ยวก่อนที่พี่หนึ่งจะแพ็คใส่กล่องส่งเนี่ย ก็จะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบ จะเช็ดพวก คราบรอยนิ้วมือพวกเนี้ย อ่ะ รอยนิ้วมือตามกล้องพวกเนี้ยจะเช็ดให้ แล้วก็จะ ถ่ายรูปส่งให้กับเจ้าของ รับทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า มันสะอาดเรียบร้อยเนี่ย พวกรอยนิ้วมืออย่างเงี้ยจะไม่มีแน่นอนนะครับ โอเคนะ อย่าลืมนะเวลาปิดฝา กดตัวนี้ลงนิดนึงแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ปล่อยมันขึ้น หรือไม่เราก็บีบมันเข้าไปด้วย นะครับ อืม ทั้งหมดก็ จะ ประมาณนี้ กับ Yashica Auto Focus ตัวนี้นะ กล้องใช้งานง่ายนะครับ โอเค ขอบคุณครับ